สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ตามที่สัญญากันไว้ว่า จะมาแนะนำวิธีการค้นหาบริษัทที่มีผลการดำเนินงาน ดีอย่างต่อเนื่อง หรือในอีกแง่มุมก็คือก็อาจจะเป็นลักษณะของบริษัทที่แย่อย่างต่อเนื่องเหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องของการค้นหาการเปลี่ยนแปลงของกำไร ที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงเกินร้อยละยี่สิบ ลักษณะของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ถ้าหากมีการทำกำไรนะครับ หมายถึงว่ากำไรสุทธิของบริษัทมากกว่าร้อยละยี่สิบ หรือต่ำกว่าร้อยละยี่สิบ หรือพูดในอีกทางหนึ่งก็คือมีอัตราการเปลี่ยนแปลงเกินร้อยละยี่สิบ ทางบริษัทจดทะเบียนจะต้องทำการแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ว่า สาเหตุที่มีการเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดจากเหตุอะไรบ้าง ซึ่งนั่นเท่ากับว่าถ้าหากเรารู้ ว่าที่ผ่านมาบริษัทมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้น หรือลดลงร้อยละยี่สิบ อย่างต่อเนื่อง หรือ บ่อยครั้ง นั่นเท่ากับว่าเราสามารถที่จะรู้ได้ว่า บริษัทเหล่านั้นนะครับ ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง หรือ อยู่ในช่วงขาลงอย่างต่อเนื่อง ง่ายๆครับ ก็ลักษณะของการค้นหาเหมือนคลิปที่แล้วที่ผมแนะนำลักษณะของการค้นหาในหน้าข่าวสาร ก่อนที่จะไปตอนนั้นนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ เก้า กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขอสรุปนิดนึงนะครับ ก็คือข้อมูลซื้อขายณสิ้นวันของหน้าตลาดหลักทรัพย์ สถาบันนะครับ ขายสุทธิอยู่ที่ลบ สามร้อยสิบเจ็ดจุดแปดหก ล้านบาท บัญชีบริษัทหลักทรัพย์ ลบ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดเก้าสอง ล้านบาท ต่างประเทศขายสุทธิ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเจ็ดสี่ ล้านบาท ส่วนในประเทศนะครับ ซื้อสุทธิ สองพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ดจุดห้าสอง ล้านบาท รวมมูลค่าการซื้อขายรวม สองหมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบจุดหนึ่งศูนย์ ล้านบาท ซื้อน้อยมากนะครับ เป็นวอลลุ่มที่ มีการซื้อขายน้อยมากจริงๆ ลักษณะนี้ผมเรียกว่าผิดปกตินะครับ วิธีการดูข้อมูลสรุปการซื้อขายณสิ้นวัน เดี๋ยวผมจะแนะนำในลำดับต่อไป ซึ่งในเว็บไซต์นั้นมีการรวบรวมไว้ ค่อนข้างครบถ้วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นย้อนหลังลักษณะของเดือน ปี หรือ year to date ก็คือตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันที่ปัจจุบันก็มีเช่นกัน ไว้ลำดับต่อไปนะครับ จะแนะนำให้ดู แต่วันนี้ผมจะแนะนำในส่วนของการค้นหาหุ้นอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงของกำไร เพิ่มขึ้นหรือลดลงเกินร้อยละยี่สิบต่อเนื่องภายในระยะเวลาสองปีมากน้อยเท่าไหน ขั้นแรกนะครับ เหมือนเดิมฮะ ลงมาที่หน้าจอล่างสุดจะเห็นว่ามีข่าววันนี้ข่าวย้อนหลัง เราจะดูช่วงย้อนหลังไปนะครับ ให้คลิกที่ข่าวย้อนหลัง ในหน้าข่าวย้อนหลังนะครับ ทำเหมือนเดิมครับ ก็จะเป็นการค้นหา ข่าวจากเงื่อนไขต่างๆ คลิปที่แล้วนะครับ จะเป็นการค้นหา ข่าวการประกาศผลการดำเนินงานของบริษัทหลักทรัพย์ ซึ่งเราจะกำหนดวันที่ไว้ว่าให้เป็นวันที่ที่อยู่ในช่วงของเดือนมิถุนายนไปถึงช่วงสิงหาคม หรือช่วงปลายเดือนกรกฎาคม เพื่อดูว่าไตรมาสที่สองมีบริษัทไหนที่ประกาศมาแล้วบ้างนะครับ ในส่วนนี้เราจะค้นหาบริษัท ที่เกี่ยวข้องกับ การเปลี่ยนแปลงของตัวกำไรสุทธิเกินนะครับ หรือต่ำกว่าร้อยละยี่สิบ วิธีการก็ง่ายๆครับ ขั้นแรกถ้าหากเราต้องการดูเฉพาะเพียงหลักทรัพย์ เราก็พิมพ์ชื่อหลักทรัพย์ลงไป นะครับ หรือถ้าอยากเห็นทั้งหมดก็เว้นว่างไว้นะครับ ส่วนประเภทข่าว ต้องเลือกเป็นทั้งหมด เพื่อที่เราจะคัดเฉพาะข่าวนะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องร้อยละยี่สิบเท่านั้น เราก็จะเอาทั้งหมดเลย แต่วันที่นะครับ ให้สังเกตวันที่ วันที่เราจะย้อนกลับไปนะครับ ก็คือเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด หรือเมื่อ สอง ปีที่แล้ว ณ วันเวลาเดียวกันนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้แหละ แต่เป็นปี สองพันสิบสาม ว่ามีบริษัทไหนบ้าง ที่เข้าเงื่อนไข ส่วนหัวข้อข่าวตรงนี้สำคัญนะครับ ให้พิมพ์คำว่า ร้อยละ ยี่สิบ โดยร้อยละยี่สิบ ตรงส่วนร้อยละและยี่สิบ มีการเว้นวรรค เคาะหนึ่งครั้งนะครับ เป็นช่องว่าง หลังจากนั้น ให้คลิกคำว่าค้นหา ตัวหน้าเว็บของเซ็ตนะครับ ก็จะแสดงวันที่เวลาหลักทรัพย์ และหัวข้อข่าวที่เกี่ยวข้อง สังเกตนะครับ จะเห็นว่าล่าสุดนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบสามนาที หลักทรัพย์ที่ชื่อว่า เอช เอ็ม Pro หรือบริษัท Home Product Center นะครับ ชี้แจงผลการดำเนินงานเปลี่ยนแปลงเกินกว่าร้อยละยี่สิบ ตรงนี้แหละครับ บางบริษัทเนี่ยไม่ได้แจ้งว่าเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้น หรือเปลี่ยนแปลงลดลงนะครับ เพียงแต่แจ้งว่าเปลี่ยนแปลงเกินกว่าร้อยละยี่สิบ หน้าที่ของเราที่ต้องกลับเข้าไปดูก็คือเปลี่ยนแปลงขึ้น หรือเปลี่ยนแปลงลง และมีการชี้แจงว่าอย่างไรบ้าง ลองเข้าไปดูหน่อยนะครับ ยกตัวอย่าง เอช เอ็ม Pro เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ให้คลิก พี ดี เอฟ อีกครั้งหนึ่ง ก็จะเปิดไฟล์ พี ดี เอฟ นี้ขึ้นมา รายละเอียดนะครับก็คือ ให้เราดูว่าผลการดำเนินของบริษัท มีกำไรสุทธิเท่าไหร่ ก็คือบริษัทแจ้งว่ามีกำไรสุทธิ เจ็ดร้อยสามสิบจุดสองสอง ล้านบาท เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดห้าสี่ ล้านบาท หรือ ยี่สิบสี่ จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้แหละครับ ที่จะบอกว่าบริษัทเพิ่มขึ้นหรือลดลง เราต้องเข้าไปอ่านรายละเอียดนะครับ ห้ามข้ามตรงนี้โดยเด็ดขาด อ่า เรารู้แล้วนะครับว่า Home Pro มีกำไรเพิ่มขึ้นเกินร้อยละยี่สิบ ทีนี้ดีเทลต่างๆท่านต้องทำความเข้าใจ และเดี๋ยวในคลิปหน้าๆ คลิปโอกาสต่อไปนะครับ ผมก็จะแนะนำวิธีการสังเกตว่า <coughs> ส่วนไหนเป็นส่วนที่สำคัญที่ควรจะมองในลักษณะของการแจ้ง เป็นลายลักษณ์อักษรแบบนี้ ตอนนี้ปิดไปก่อนนะครับ มาดูตัวอื่น ตัวอย่างอื่นๆบ้างนะครับ ยกตัวอย่าง ตัว พี ที แอล นะครับ ชี้แจงผลดำเนินงานที่เปลี่ยนแปลงเกินกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ แก้ไขแล้วนะครับ เราก็ดูตัวที่แก้ไขแล้ว ลองคลิกดู ในหน้าจอนี้นะครับ มีการแจ้งไว้ครบถ้วน ก็อ่านจากตรงนี้ได้เลยครับ งบการเงินสำหรับปี ห้าหก นะครับ สิ้นสุด สามสิบเอ็ด มีนาคม มีบริษัทและบริษัทย่อยมีกำไรสุทธิ สามร้อยเจ็ดสิบสามจุดเก้าเจ็ด ล้านบาท ลดลงนะครับ ลดลง เก้าร้อยแปดสิบสามจุดหกสี่ ล้านบาท หรือลดลงคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดห้าหก ตัวนี้แหละครับ ที่จะบอกว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลง ฉะนั้น ท่านจะสังเกตเห็นว่า พี ที แอล มีกำไรลดลงนะครับ ผิดกับตัว เอช เอ็ม Pro ที่ให้ท่านดูเป็นตัวอย่างเท่านั้นนะครับ ก่อนหน้าว่ามี กำไรเพิ่มขึ้น หลังจากนี้นะครับ ท่านจะเห็นว่า ถ้ามองย้อนกลับไป จะมีหลายบริษัทเลย มากมายเลยนะครับ ตั้งแต่หน้าหนึ่งไล่ไปเรื่อยๆ จนย้อนกลับไปใน คลิกที่หน้า สี่สิบเอ็ด นะครับ ท่านจะเห็นว่าตั้งแต่ หน้า สี่สิบเอ็ด หรือปี ห้าสี่ เป็นต้นมาจะมีบริษัทที่ ชี้แจงเกินกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งในนั้นท่านอาจจะเห็น เอช เอ็ม Pro ด้วย หรือบริษัทอื่นๆด้วยที่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ทีนี้ท่านจะรู้ได้อย่างไรว่า มีบริษัทไหนบ้างที่ต่อเนื่อง ตรงนี้แหละครับ เป็นส่วนสำคัญที่ท่านจะต้อง ลงดีเทลเข้าไปตรวจสอบนะครับว่า ในแต่ละบริษัทนั้นมีอัตรา ร้อยละยี่สิบ กี่ปี หรือติดต่อกันในแต่ละมาสเยอะมากน้อยแค่ไหน ผมลองกดย้อนกลับไปดูให้เล่นๆก่อนนะครับ จะเห็นว่าเยอะมาก ฉะนั้นในตัวอย่างนี้ผมขออนุญาตยกตัวอย่าง เอช เอ็ม Pro ที่ท่านได้เห็นกันอยู่แล้ว ในหน้าแรกนะครับ ในกรณีนี้ผมจะเขียนคำว่า เอช เอ็ม Pro เพื่อดูเป็นตัวอย่างเท่านั้นนะครับ คลิกคำว่าค้นหา จะเห็นว่าตั้งแต่ช่วงของปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรือเดือนสิงหาคมเป็นต้นมานะครับ นับขึ้นมาเรื่อยๆ ปี ห้าห้า ปี ห้าหก บริษัทมีการชี้แจงผลการดำเนินงานที่เปลี่ยนแปลงเกินกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่ปี ห้าสี่ ห้าห้า และ ห้าหก นั่นเท่ากับว่าปี ห้าห้า ท่านจะเห็นมีกุมภาพันธ์ พฤษภาคม สิงหาคม และตุลาคม กุมภาพันธ์คือการประกาศของประกาศเต็มปีนะครับของปี ห้าสี่ และพฤษภาคือไตรมาสแรกของปี ห้าห้า สิงหาคมคือไตรมาสที่สองของปี ห้าห้า ตุลาคมคือไตรมาสที่สามของปี ห้าห้า และสิ้นปี ห้าห้า จะประกาศในเดือนกุมภาพันธ์ของปี ห้าหก แบบนี้ไปเรื่อยๆ หรือยกตัวอย่างอีกบริษัทหนึ่งนะครับ ที่เราให้ดูเป็นตัวอย่างก็คือ พี ดี แอล ค้นหา จะเห็นนะครับ พี ดี แอล ก็เกินร้อยเกินกว่าร้อยละยี่สิบเหมือนกัน ตั้งแต่ปี ห้าห้า จนถึงปี ห้าหก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านจะต้องเข้าไปดูนะครับว่าที่เปลี่ยนแปลงในช่วงหลังๆนั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง ลองดูช่วงกุมภานะครับของปี ห้าห้า ก่อน คลิกดู ไม่มีรายละเอียดนะครับ ต้องคลิก พี ดี เอฟ ในช่วงกุมภานะครับของ พี ดี แอล นั้นเป็นสิ้นสุด วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม บริษัทย่อยมีกำไรสุทธิ สองร้อยหกสิบจุดหกสี่ ล้านบาท ลดลงนะครับ พอเราเห็นตรงนี้เรารู้แล้ว ลดลง เนื้อหายังไม่ต้องดูก็ได้นะครับ ดูเพิ่มเติมของช่วงอื่นๆ มาดูช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมบ้างนะครับ ประกาศเป็นไงบ้าง ดู พี ดี เอฟ ลดลง มาดูข้ามไปดูของเดือนพฤศจิกายนปี ห้าห้า บ้างนะครับ ลดลง ผมอาจจะทำเร็วไปนิดนึงนะครับ ตรงนี้อยากให้ท่านลองไปเช็คเองนะครับ ว่าแต่ละบริษัทเป็นยังไง ฉะนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นท่านสามารถที่จะดูทั้งหมดได้ นะครับ ถ้าท่านเห็นรายชื่อตรงนี้มีขึ้นมา และลองดูคร่าวๆแล้วท่านสนใจนะครับ หรืออยากรู้จักบริษัทไหนหุ้นตัวไหน ท่านก็ลองคลิกเข้าไปดูอย่างเช่น เมเจอร์ก็ได้ครับ โรงหนัง ที่เราดูกันบ่อยๆ ใส่ลงไป นะครับ คลิกค้นหา ท่านก็จะเห็นว่าปี ห้าสี่ ปี ห้าห้า และ ห้าหก มีการชี้แจงผลการดำเนินงานที่เปลี่ยนแปลงเกินกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับ ท่านต้องกลับเข้าไปดูในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง และถ้าให้ดีอ่านดีเทลเนื้อหารายละเอียดทั้งหมด อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างวิธีการดูบริษัทที่ น่าจะ มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องเกินกว่าร้อยละยี่สิบ ทุกปี หรือ เป็นบริษัทที่ ลดลงร้อยละยี่สิบทุกปี อันนี้ขึ้นอยู่กับท่านแล้วครับว่าแนวทางของท่านหลังจากได้ข้อมูลไปแล้ว ท่านจะไปพิจารณาเอาข้อมูลส่วนไหนมาประกอบอีก ผมเองก็จะนำมาเสนอให้ท่านดูในแต่ละ วิธีทางเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ให้ท่านนำไปประกอบ การตัดสินใจของตัวท่านเอง ตัวอย่างทั้งหมดหุ้นที่นำมาแสดงให้ท่านดูนะครับ เป็นเพียงตัวอย่างที่ นำมาทดสอบให้ท่านดูเท่านั้น ลองนำใช้กันดูครับ ได้ผลเป็นยังไงก็ชอบหรือไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ไว้และ ถ้าติดขัดตรงไหนไม่เข้าใจอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับ คอมเมนต์เข้ามา หรือถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็แชร์กับเพื่อนครับ ในครั้งหน้านะครับ จะเอาตัวอย่างของวิธีการ ค้นหาหุ้นจากข่าวสารนี่แหละครับ ที่เป็นส่วนหนึ่งที่ท่านอาจจะคิดว่าไม่สำคัญ แต่จริงๆแล้ว เป็นสิ่งที่ ท่าน ต้องสังเกตเลยทีเดียว คลิปหน้า เดี๋ยวลองดูกันครับ